วันนี้กลุ่มนักสื่อสารพันธุ์ใหม่จะพาไปติดตามป่าชุมชนที่ตำบลวัดขวางจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นพื้นที่ของชุมชนและชาวชุมชนวัดดงมูลเหล็กก็ต้องการวัดมูลเหล็กต้องการให้เป็นพื้นที่กลางเพื่อที่จะร่วมอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันค่ะ
ที่นี่คือป่าชุมชนคนคลองคะเชนทร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่วัดมูลเหล็ก ตำบลคลองคะเชนทร์ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เป็นป่าที่ชาวบ้านร่วมกันปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จากจุดเริ่มต้นพลังศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อวัดมูลเหล็ก จนเกิดเป็นความร่วมมือระหว่างกันของคนในชุมชนค่ะ
ที่มาที่ไปนะครับผมขอเล่าโดยสังเขปก่อนเนาะผมบวชแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็ได้เป็นเจ้าวาดวัดมูลเหล็ก ในปีนั้นก็ได้ดำริกันว่าเราจะพัฒนาวัดมูลเหล็กเนี่ยนะครับมีป่า
จากต้นไม้เล็กๆที่คนคลองคะเชนทร์ร่วมกันปลูก ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นปอดให้กับคนที่นี่ และมีการดูแลเอาใจใส่จากพระ เณร และคนในชุมชนเป็นอย่างดี มีการช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบ และมีการปลูกต้นไม้ใหม่เพิ่มอยู่เรื่อยๆค่ะ
ประเด็นแรกก็คือความจริงเราไม่ได้รดน้ำเลย และปลูกและปล่อยเป็นธรรมชาติ แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องทำความสะอาดตรงนี้เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ชักชวนว่าเราจะปลูกต้นไม้กันไหมเพื่อรักษาสภาวะสิ่งแวดล้อม แล้วก็สร้างสภาวะสิ่งแวดล้อมด้วยให้มันเกิดธรรมชาติคำว่าธรรมชาติมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือธรรมชาติสร้างธรรมชาตินะเรียกว่าธรรมชาติโดยตรง ธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง มนุษย์สร้างขึ้น เช่นการการปลูกต้นไม้การทำสระ ดังนั้นที่วัดมูเหล็กเนี่ยก็เพิ่มธรรมชาติโดยอ้อมเนี่ยเพื่อที่ให้เป็นธรรมชาติโดยตรง ดังนั้นเกิดจากศรัทธาประชาชนแล้วก็เราได้ในสมัยที่เป็นพระเนี่ยก็ชักจูงชาวบ้านก็มีความเห็นตรงกัน ก็ปลูก การปลูกเนี่ยที่ผมเรียนแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะพระปลูกอย่างเดียว ฆราวาสก็มาปลูกด้วย ชาวบ้านก็มาปลูกด้วย และนักเรียนวัดมูเหล็กของโรงเรียนวัดมูเหล็กก็มาปลูกด้วย มาปลูกด้วยกันเป็นชุมชน ณ ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าพลังบวร <laughs> นี่ก็คือสาเหตุการที่ปลูกป่าเกิดจากศรัทธาสามัคคีเป็นต้นครับอันนี้